ไม่ว่าจะเป็น จิตของพระอรหันต์หรือจิตอะไรก็มีเป็นภวังคจิตหมดแหละนะ
ครับ อืม
ภวังคจิต แล้วพระอรหันต์หรือคนที่สิ้นกิเลสเนี่ยท่านไปอยู่แบบไหน ท่านถึงออกจากภวังคจิตได้
อืม ครับ อืม
ก็คือท่านต้องเห็น ท่านมีสติเห็นแล้วมีความรู้สึกตัวเห็นภพทั้งสาม
ครับ
ท่านต้องอยู่สูงกว่านั้นมีสติประกอบ
อืม
นะ
อืม
จนกระทั่งเห็นสติแล้วก็ทิ้งสติไปได้อาจารย์ฝึกตั้งนานแล้วทำไมหนูยังไม่มีภวังคจิตเลยบ้าหรือเปล่าเกิดมาแล้วก็มีภวังคจิตแล้วนู่นมันมีจนไปถึงตายนู่นแหละนะ
เออ <chuckles> เออ เออ
ภวังคจิตคือความคิดคือมโนคือภพต่างๆนี่แหละในห้วงคำนึงแล้วเอาแปลหมดเยอะๆไป
เรื่องภวังคจิตให้ด้วยครับ
วันนี้เราก็มาคุยจริงๆคุยเรื่องเดิมแต่ภาษาเปลี่ยนไปนะภาษาเปลี่ยนไปนี่เพื่อจะเอื้อประโยชน์เนาะสำหรับท่านที่หลายๆท่านที่ปฏิบัติมาเจอสภาวะแล้วไม่ไม่รู้มันตั้งชื่ออะไร
ครับ อืม
แต่ก็ขอบอก ก็เอาตามนั้นแหละที่พูดก็เพื่อจะให้รู้ว่าออกจากภพทำตัวให้ตื่นทำจิตให้ตื่นนะเพราะว่าดินน้ำลมไฟที่เรามาอาศัยเขาเกิดอยู่ชั่วคราวเนี้ยก็แค่ประชุมกันชั่วคราวสักพักมันก็จะสลายหายไปเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ของที่ไม่สลายคือจิตเรามันจะโดนห่อหุ้มด้วยสิ่งที่ชอบที่ชังพาหอบกันไปเกิดหอบกันไปตายอีกเกิดแต่ละคราวก็เป็นทุกข์ก็ต้องประกอบกันใหม่กว่าจะเป็นสุขเวทนาได้บ้างนิดหน่อยก็นานนะลำบากลำบนฉะนั้นถ้าใครมีความสามารถก็ตั้งใจสักหน่อยนะเนี่ยของชั่วคราวเท่านั้นในโลกเนี่ยนะนะแต่เราเกิดมาแล้วก็ใช้ให้มันมีประโยชน์เต็มที่นะ วิชาพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมาเนี่ยก็ใช้ประโยชน์เต็มที่นะพากันขนขวายหาทางออกจากภพให้ถึงชั้นโลกุตระคือหรือการเกิดการตาย อยู่โดยทั่วกันแล้วนะ
อืมก็เผื่อ
อย่างเช่น บางทีร่างกายเราเนี่ย
อืม
มันก็ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมแต่ถ้าพูดว่าดินน้ำไฟลมแล้วมันไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าพูดว่าประกอบด้วยดินคือปฐวีธาตุนะอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุอันนี้มันดูโก้สักหน่อยอันนั้นที่พระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังแต่มันคืออันเดียวกันอย่าเพิ่งไปตกใจถ้าภาษาที่ไม่คุ้นเคยแต่ก็เอื้อเอื้อให้ท่านที่บางทีท่านก็
อืม
ศึกษาภาษาบาลีศึกษาพุทธวจนะมาแต่อารมณ์ใจยังยังไม่เคยได้สัมผัสนะว่าจะได้เข้าถึงอารมณ์ใจมันก็เอื้อประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
อืม
ไอ้คำว่าภวังคจิตเนี่ยมันมีตั้งแต่จิตที่เริ่มเกิดในท้องแม่นั่นแหละเริ่มแต่ปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนขึ้นมานั่นแหละแล้วพอรับรู้อารมณ์สุขสบายได้นิดหน่อยนะเป็นภวังคจิตจนถึง
อืม
เราตายจนถึงเอ่อก็เรียกว่าจุติจิตนั่นแหละจนตายสรุปแล้วภวังคจิตเป็นจิต
อืม ครับ
ตั้งแต่เกิดจนตาย เว้นตอนเกิดเว้นตอนตาย
อืม ครับ
นอกนั้นเรียกว่าภวังคจิตหมดเลยนะ
อืม อืม
หรือชื่อเล่นเขาก็จะภวังคจิตเราชื่อภพก็ได้เป็นภพก็ได้
อืม
เป็นความคิดก็ได้เป็นมโนก็ได้นะเป็นมโนก็ได้
อืม
คือเรื่องราวในในความคิดเป็นปกติ
ครับ
นะ
อืม
นี่เขาเรียกว่าภวังคจิตเห็นไหมพอแปลไปเสร็จมันก็ไม่มีอะไร
ครับ
นะ
อืม
อันนี้เราจะเริ่มพูดว่าภวังคจิตนะ
ครับ
มันก็เป็นเกิดเป็นปกติภวังคจิต
อืม
ก็คือ
ครับ
การคิดอ้อยอิงเดินไปก็คิดเรื่องนั้นไปภวังคจิตเป็นจิตโดยมากของมนุษย์
อืม
เราอยู่ในภวังคจิตหรืออยู่ในภพอยู่ในห้วงคำนงถ้าพูดตามภาษาพระที่ส่งสอนคนก็บอกอยู่ในความหลง
อ๋อ อาจารย์ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็อยู่ในโลกส่วนตัวใช่ไหม
นั่นแหละอยู่ในโลกส่วนตัวนั่นแหละ
ครับ
คนเราส่วนมากถนัดคุยโลกส่วนคิดอยู่โลกส่วนตัวเพราะโลกส่วนตัวมันคิดยังไงก็ได้ตามชอบตามชังบางทีเราเกลียดเราแหกปากเราร้องไม่ได้แต่ในความคิดเรามึงเดี๋ยวกูเจอมึงกูจะฆ่ามึงที่ก็ไม่มีใครมาจับเรานะภวังคจิตคือสภาวะจิตที่มันเป็นอย่างนั้นแหละที่มันคิดไปสร้างภพสร้างชาติไป
เออ อืม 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 อ๋อ มันเหมือนว่าอยู่ในห้วงคำนึงไร้การต่อต้านอะไรเนี่ย
อืม อืม
คือลักษณะแห่งความหลงหรือความเพลินก็เป็นลักษณะที่ที่เป็นอย่างนั้นแหละแต่ทีนี้พวกเราเอาสาระสำคัญสิสาระสำคัญคือเราจะตื่นปกติถ้าเราใช้สติในการระลึกอะไรไปอย่างที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้เนี้ยเมื่อเป็นมรรคขึ้นมาเนี่ยหรือการระลึกขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นวิถีจิตขึ้นมา
อืม
แต่ยังไม่ใช่แต่ยังไม่ใช่การพ้นออกจากห้วงคำนึงหรือห้วงเอ่อภวังค์
อืม
ทีนี้เรามาฝึกความรู้สึกตัวเนี่ยอันนี้ข้อสรุปมันอยู่ตรงนี้นี่ที่เราต่างกันตรงนี้พอเรามาทำสัมปชัญญะความรู้สึกตัวเนี่ยไอตัวเนี่ยแหละที่ตัวออกจากภวังค์
อืม
อันนี้อันนี้คือสาระสำคัญนะครับตัวนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออให้สรุปอย่างนั้นแหละเออ
เออครับ เออ ครับอืม อ่าทีนี้
ทีเนี้ยสรุปแล้ว ไอ้ประเด็นที่จะคุยวันนี้
ครับ
ก็คือคุยเรื่องเดิมคือเรื่องความคิดความคิดในภพทั้งสามนั่นแหละแล้วเมื่อเราเกิดมาตายจนตายเนี่ยอยู่ในการครอบงำของภวังคจิต
ครับ
แล้วพระอรหันต์หรือคนที่สิ้นกิเลสเนี่ย ท่านไปอยู่แบบไหน ท่านถึงออกจากภวังคจิตได้
อืม ครับอืม
ก็คือท่านต้องเห็น ท่านมีสติเห็นเรามีความรู้สึกตัวเห็นภพทั้งสาม
ครับ
ท่านต้องอยู่สูงกว่านั้นมีสติประกอบนะ
อืม อืม
จนกระทั่งเห็นสติแล้วก็ทิ้งสติไปได้อีก
ครับ
ที่เราคุยกันในเรื่อง อี พี ก่อนๆนั่นแหละเพราะว่าถ้าถอยหน้าถอยหลังไปคุยอีกมันก็ยาวแล้วทำยังไงดีพูดเอาพูดง่ายๆถ้าภาษานักปฏิบัตินะ
ครับ เออ
ลูกศิษย์ลูกหาเราที่เดินจงกรมอะไรต่างๆไอ้ความคิดที่เกิดขึ้นระหว่างเดินจงกรมเอื่อยเฉยเอื่อยเฉยไปนั่นแหละเรียกว่าภวังคจิต
อืม
ทีนี้ในขณะที่เดินเพลินๆไปเนี่ยเดินสี่ห้าเที่ยวทางจงกรมก็ยังคิดเรื่องอะไรไม่รู้นะเรื่องส่วนตัวบ้างเรื่องอะไรบ้าง บางท่านก็คิดเรื่องปฏิบัติธรรมล้วนแต่เป็นภวังคจิตทั้งหมด
อืม ครับ
จนมองไปแถวชายป่าพระอาจารย์ชอบเดินไปสอบอารมณ์ตอนพักบ่ายสองเนี่ยเห็นผ้าเหลืองๆก็ตกตื่นขึ้นมาสติขึ้นมาอันนั้นภวังคจิตก็ดับไปมีมาตั้งใจคิดว่าเอออาจารย์มาแล้วเราจะส่งอารมณ์ยังไงอันนี้เขาเรียกว่าวิถีจิตอันนี้เป็นจิตอีกชนิดหนึ่งไม่ใช่ภวังคจิตอาจิตเอาแค่สองอย่างพอเนาะมันจะได้เข้าใจง่ายๆเออ
อืม อืม ครับ อืมอืม คือแทรกเข้ามา ครับ ครับ
เออ
อืม
ถ้าจิตที่ยังไม่ได้ไม่โดนกระทบทางหูตาจมูกลิ้นกายใจอันนี้เขาเรียกว่า จิตเสียเขาเรียกว่าภวังคจิต
เข้า ครับ
แต่ถ้าอะไรมีคนเดินมามีรถเดินมาข้างนอกข้างในนั่นแหละคือว่าจิตที่มันคิดไป
อืม
พอระหว่างที่มันคิดจบแล้วต่อไปมันจะเข้าสู่ภวังคจิต
อืม
ตั้งแต่เด็กจนโต
อืม
คนอายุหกสิบก็มีภวังคจิตถึงหกสิบ
ครับ
แปดสิบก็ถึงแปดสิบเลยหรือเอาจนตายแหละนะนี่คือภวังคจิต
อืม อืม ครับ อืมครับ
เป็นจิตปกติเป็นนิสัยปกติของเรา
อืมอืมเอ่อทราบอย่างนี้นะครับว่าภวังคจิตก็คือเป็นจิตที่ อ่าตัดไอตัวปฏิสนธิกับจุติที่กำลังจะตายทิ้งไปซะนั่นคือภวังคจิตทั้งหมดที่เป็นธรรมชาติของจิตเรา
อืม อ่า อืม
พระอาจารย์ผมขอถามถ้าอย่างนั้นขอขอเข้าเรื่องลึกสักนิดนึงครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่พระอาจารย์พูดมาเนี่ย คล้ายๆคล้ายๆว่ามันจะเป็นเรื่องของภวังคจิตที่เนื่องด้วยกามภพเพราะการนึกคิดใช้ชีวิตธรรมดาแต่ภวังคจิตที่เป็นรูปภพแล้วครับพระอาจารย์มันมันมันเป็นยังไงครับ
อืม ก็เป็นสมาธิ
อืม
เป็นรูปาวจรก็เป็นในรูปของสมาธิความสงบใจ
ครับ อืม
สงบใจมากน้อยแล้วแต่ถ้าอยู่ในปฐมฌานทุติยฌานหรือว่า
ครับ อืม
ฌานสามหรือว่าจตุฌานคือฌานสี่ความสงบระงับมันก็ต่างกันความวุ่นวายนั้นนั่นก็เรียกว่ายังอยู่ในเป็นภพเหมือนกันนะเป็นภพเหมือนกันอันนั้นก็เป็นภวังคจิตทีเนี้ยมันจะมีลักษณะที่ว่าบางทีมันประกอบด้วยสติบางทีมันประกอบไม่ประกอบด้วยสติ
อืม ครับ อืม อืม เออเนี่ยตัวเนี้ยครับอืม
ตัวสติปกติเราจะคิดเรื่อยเปื่อยจะเป็นภพธรรมดาแต่เมื่อมันสติมากระทุ้งปั๊บระลึกได้ปั๊บมันจะเป็นวิถีจิต
อืมไอ้ที่ว่ามโนมโน
มันคือตั้งตั้งใจคิดเออ
ครับครับอืม
แต่ถ้านั่งเฉยๆนั่งสมาธิแล้วมันพาไปหาสู่นิมิตอะไรต่างๆนิมิตเทวดาเห็นพระพุทธเจ้าเห็นเทวดาเห็นพญานาคอะไรต่างๆมันก็เอื่อยเฉื่อยไปมันแหละมันจนอิ่มของมันแหละมันถึงจะจะเปลี่ยนเรื่อง
เป็น อืม อ๋อ
เพราะภวังคจิตมันคือหนังเรื่องม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งม้วนหนึ่งของมันไป
อืม อืมครับ
จนก็อิ่มอารมณ์ก็เรียกว่ากำลังของของภวังค์มันอ่อนตัวลง นะ
อืม
มันก็อาจจะเอื่อยแล้วก็เริ่มเรื่องใหม่อีกนั่นคือภวังคจิต
ครับ ครับ อืมครับ
มันมันมีทุกอย่างแหละไม่ว่าจะเป็น จิตของพระอรหันต์หรือจิตอะไรก็มีเป็นภวังคจิตหมดแหละนะ
ครับ อืม
ให้สรุปอย่างนั้นแหละนะ
เออ ครับอืม อ่าทีนี้ ในส่วนของภวังคจิตนี่ยังไงต่อดีพระอาจารย์มันมันจะสั้นเหลือเกิน
อ๋อสรุปแล้วภวังคจิตเนี่ย ที่ท่านพูดไม่ว่ามีความเพลินมันขับเคลื่อนไปนิ่มๆนะเวลาเดินจงกรมเนี่ยบางทีกว่าจะรู้สึกตัวนะบางทีเดินหลงเขาเรียกว่าหลงแล้วภาษานักปราชญ์หนึ่งหลงไปห้าเที่ยว
<laughs> ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ
มันมีความเพลิน
อืม
เพลินในกุศลบ้างอย่างวันแรกๆมาเนี่ยอยู่ในอกุศล นะ
อืม
วันที่สองพอพ้นนิวรณ์วันที่สามพ้นนิวรณ์ปั๊บอยู่ในกุศลแล้วกุศลน่ะเขาเรียกว่าความมืดสีขาวเป็นภวังคจิตที่นิ่มที่นวลมาก
อืม ครับ
จนกว่าจะมีอะไรฉุกให้มีระลึกรู้สึกตัวนั่นแหละถึงออกจากภวังคจิตแล้วก็มาตั้งเดินกันใหม่พอเดินสักพักก็ปล่อยเข้าไปในภวังคจิตอีกแล้วเป็นอยู่อย่างนี้น่ากลัวไหมเป็นอยู่ตั้งแต่เกิดจนตาย
อืม ครับ อืม อืม
ไอ้ตัวภวังคจิตเนี่ยมันทำให้เราไปเกิดใหม่อีก
เนี่ยที่ท่าน ใช่ครับ ไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยอยากให้เห็นโทษอยากให้ให้เข้าใจถึงอัดและได้เห็นโทษว่า ถ้าเราไม่ฝึกความรู้สึกตัวออกจากภวังคจิตเนี่ย มันเหมือนเราหมดแรงต่อต้านเลยนะหมดแรงต่อต้านธรรมชาติชนิดนี้เลยนะแล้วแต่เขาจะให้เราไปไหนก็ต้องไปนะ
อืม
อันนี้
เป็นตามตัณหาเป็นตามยถากรรมเลย
เออ ครับ
ทีเนี้ยอารมณ์ที่พาให้เราเพลินเนี่ยไม่ใช่ว่าอารมณ์เป็นสุขแล้วให้พายเพลินอย่างเดียวนะอารมณ์โมโหก็พายเพลินนะ
ครับ
มีความสุขที่คิดถึงนี่
ใช่
ที่ได้โมโหได้โกรธได้ให้เขาชิบหายเป็นอกุศลจิตเนี่ยอันนี้ก็ทำให้เราเพลินกันนะ
อืม อืม ใช่ครับ
เรารู้สึกว่าจะมีความสุขเพราะว่าเราชนะเราหาทางจะจะพิฆาตเขานะ
อืม อืม
อันนั้นมันเป็นความสุขอีกชนิดหนึ่งเป็นอกุศลธรรมอย่างหนึ่งอันนั้นพา
ครับ
ขณะที่อารมณ์เป็นอย่างนั้นอารมณ์มันหนัก นะ
อืม
เราก็เลยมีที่ชอบที่ชอบไปแบบหนักๆคือเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานไปอย่างนั้นแหละนะ
อืม ครับ
ฉะนั้นนี่คือที่เรียกว่าภพต่างๆหรือว่าภวังคจิตเนี่ย
อืม
พระเจ้าท่านเรียกว่าภพคืออันเดียวกัน
อืม
ภพต่างๆพระเจ้าท่านบอกว่าแม้เล็กเท่าเศษก้อย
ครับ
ก็ไม่สิ่งก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ
ครับ
เพราะมันล้วนนำไปเกิดเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอ
อืม ครับ
ทีนี้ก็ให้รู้ว่า ไอ้ภพนี่น่ากลัวเพราะต้องนำไปเกิดนะนำ
อืม เอ่อพระอาจารย์คุยเรื่องนั้นติดท้ายๆคลิปไว้เป็นให้เหมือนบันทึกธรรมดีหน่อยได้ไหมครับ การเสด็จปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเราที่ท่านบอกว่าสัตว์ทุกตัวต้องทำกาละด้วยภวังคจิต เอ่อที่เป็นอัพยากฤต เป็นทุกขสัตว์ทั้งนั้นเลยอะไรเนี่ยมันมันฟังดูน่าสนใจดีเผื่อว่าท่านทั้งหลายที่ที่เป็นนักปริยัติหรือว่าอะไรที่มีคุณธรรมขั้นสูงแล้วมาฟังจะได้จะได้เป็นความรื่นเริงในธรรมอีกอย่าง
จิตของเรามันจะมีความคุ้นเคย แล้วแต่กำลังใครสมมุติว่าใครไม่เคยปฏิบัติทางจิตเลยเขาเรียกว่าเป็นไปตามยถากรรมทำชั่วจิตเมื่อถึงที่สุดแล้วเมื่อทำการกาเมื่อทำกาละหรือว่าตายแล้วนะมันไม่มีสติมากำกับมันมีแต่ความเคยชินเขาเรียกว่าที่ชอบที่ชอบเท่านั้นฉะนั้นจิตก็กลายเป็นอัพยากฤตคือตั้งฉันทะตั้งความชอบไว้หมดแล้วจากนั้นให้มันไหลลงน้ำไหลตามเองตายของมันไปนะฝืนอะไรไม่ได้เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะมีแต่ผลจากวิบากจิตที่เราทำดีทำชั่วนั่นแหละความยินดีนั่นแหละพาไป
อืม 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 ครับ ครับ อืม
นะ
อืม
ตัวเนี้ยที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเราจะอ้างอิงถึงการปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่ท่านจะปรินิพพานเนี่ยท่านก็เข้าฌานออกฌานตั้งแต่ปฐมฌานจนถึง
ครับ
เอ่อเนวสัญญานะสลับไปสลับมานะหลายเที่ยวอยู่เหมือนกันนะแล้วสุดท้ายท่านก็มาจบที่ฌานสี่นะอุปมาเหมือน เราจะออกจากบ้านแล้วปิดประตูให้ดีสำรวจว่าเราขาดอะไรไหมเราจะไม่กลับมาแล้วบ้านนี้นะเรา
อืม
เราลืมอะไรหรือเปล่าลืมถอดปลั๊กลืมอะไรหรือเปล่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เปรียบเทียบในคัมภีร์ว่าเหมือนบุคคลที่จะไปต่างประเทศ มีการสวมกอดร่ำลาระลึก ถึง
อืม
ดูที่อยู่เนี่ยก็คือการระลึกกันก่อนมีการสวมกอดก่อนเพื่อจะไปฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนปรินิพพานเนี่ยท่านมาจบที่ฌานสี่
อืม
ฌานสี่ที่ประกอบด้วย
อืม
สัมปชัญญะความรู้สึกตัวอยู่ออกจากภวังคจิตซึ่งในฌานสี่ก็เป็นภวังคจิตใช่ไหมท่านมาชะเข้าดูเช็คดูเพื่อเช็คความไม่หลง
ครับ
นะ
อืม
แล้วที่ท่านก็ทำการระลึกถึงปัจจเวกขณะก็คือระลึกถึง มรรคถึงผล
อืม
เบ็ดเสร็จไม่มีอะไรเรียบร้อยแล้วท่านปิดประตูนี่แหละท่านก็ไป เป็นธรรมธาตุก็เรียกว่าเข้าสู่มรรคผลนิพพาน
อืม ครับ
สมบูรณ์แบบนะเป็นนิพพานสุข
อืม ครับ ในขณะการ
เพราะนิพพานเนี่ยถ้ายังไม่ตายเนี่ยมันยังมีนิพพานดิบก็คือมันยังทุกข์ร้อนใจปวดท้องปวดหัวอยู่ นะมันยังไม่สุขเต็มที่
อืม
และก่อนจะไปนะเก็บข้าวเก็บของดีๆนะเก็บข้าวเก็บของดีๆถ้าพูดภาษาชาวบ้านเรานะ
อืม ครับ
เช็คดูซิว่าเออเป็นยังไงมรรคจิตเรานะผลกจิตเป็นยังไงนะคิดดูดีลืมปิดนั่นนะ
อืม อืม
วาระสุดท้าย อันนี้ก็ว่าตายลืมตา
อืม
ทำไมถึงว่าตายลืมตาตายโดยไม่หลงเลย
อืม อืม
เออนอนอยู่เตียงคนไข้อย่างนี้นะโอ้จิตตัวนั้นกำลังจะดับนะอย่างนี้นะก็ไปก็ดูเรามีความกังวลไหมแม้เพียงเล็กน้อยมีไหม
อืม
จิตมัน
อืม
ไม่ให้มันมีที่ชอบที่ชัง ไม่ให้มันมีข้องมีไม่มีฉันทะหรือราคะ
อืม
หรือการเกลียดการชอบการชังในโลกไม่มีเศษตรงนั้นอยู่นะ ในโลกหมายถึงว่าในในในคิดในความภพในในภพนั่นแหละ
อืม ครับ ในในส่วนของภวังค์แหละนะ
ในส่วนของภวังค์
ครับอืม
ทีนี้ภวังค์เนี่ยพอตัวภวังค์พอร่างกายป่วยแล้วหมายถึงว่าร่างกายแต่ทุพพลภาพแล้วนะมันไม่มีแรงหรอกเพราะสติมันก็คือเจตสิกอย่างหนึ่ง
ครับ
มันก็เนื่องกันหมดแหละทั้งกำลังลมกำลังดินกำลังน้ำกำลังกำลังไฟมันทุพพลภาพแล้วว่ามันบ้านจะพังแล้ว
อืม ครับ
สติมันมาช่วยไม่ได้นอกจากการกระทำที่เคยชินต้องเป็นจิตแท้
อืม
จิตที่ทำคนโบราณเลยบอกว่าขอให้ไปที่ชอบที่ชอบไอ้ที่ชอบที่ชอบไม่ต้องขอมันก็ไป
ครับ อืม อืม
ฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าเราจะไปไหนเราดูได้ไหม ว่าเราชอบเราชังอะไรนะฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยมันจะได้เก็บข้าวของไปตามความชอบของเรา
อืม อืม
ทีนี้คนเราพยากรณ์ตัวเองได้จะไปสูงไปต่ำดูจิตกันเนี่ยเรามักโกรธยังไงมักโกรธ
อืม
มักโลภนะ หรือมักหลงนะครุ่นคิดอยู่มักหลงคือมักอยู่ในภวังคจิตนั่นแหละ
อืม
มักหลงหลงอยู่ในกุศลบ้างหลงอยู่ในอกุศลบ้าง
อืม
เราตื่นได้ยินเสียงนกเสียงกาไหมปัจจุบันได้ยินเสียงพัดลมเสียงแอร์ไหม นะ
อืม
จริงๆถ้าจิตที่ตื่นแล้วนะเขาเรียกว่าจิตจะเป็นอภิพยตนะ คร่อมอายตนะทุกอย่าง
อืม
ก็คืออายตนะมาทำงานพร้อมกันหมด
อืม
ตาก็ได้มองรูปหูก็ได้ยินเสียง มโนก็ได้เห็นใจที่มันคิดมันปรุงต่างๆเห็นภวังค์ที่มันทำงานไปอันนี้ก็ว่าเห็นทั้งหมดทุกอย่าง
อืม
เหมือนกับว่านั่งดูมันตายได้นะเออ
ครับ
เพราะว่าความไม่เที่ยงของดินน้ำลมไฟมันเป็นปกติอยู่แล้วนะ
อืม
อันนั้นก็เรียกว่าคล้ายๆกับปิดประตูเหมือนกันแหละดูมันไปเถอะ
อืม เอ่อสำหรับผู้ที่ยังประมาทอยู่ก็ ทำฟังเรื่องนี้ก็ให้เกิดความสลดสังเวชนะเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการทำความรู้สึกตัวนะ เพราะถ้าเราไม่ทำความรู้สึกตัวเนี่ย
อืม
ไอ้ตัวห้วงคำนึงหรือภวังค์เนี่ยเขาทำงานของเขานะไม่ต้องห่วงนะเขาก็ทำงานของเขาทำอันไหนมากก็รับประกันว่าได้พบอันนั้น
อืม
แน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเราเราประมาทไม่ได้นะ
อืม
ฟังเรื่องนี้จบนี่ให้รู้ว่าเราอยู่ภายใต้อำนาจที่ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเราก็ต้องทางออกของเราอยู่ทางเดียวคือทำความรู้สึกตัวเห็นภวังคจิตต้องครอบงำให้ได้ นี่ทางเดินของเรา
ถ้าอยู่ภายใต้อำนาจความเพลินนะโยมจะต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม ครับ อืม
อำนาจความเพลินต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะอำนาจความเพลินก็คือตกอยู่ภายใต้ภวังคจิตนั่นแหละ
ครับ อืม อ่ะก็ได้ประโยชน์แล้วมั้งพระอาจารย์ในส่วนของภวังคจิตเนี่ยน่าได้อยู่แล้วก็แล้วก็ไม่หลงคือศึกษาเราไม่หลงก็ยังรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติอยู่
อืม อืม อืม
เวลาไปได้ยินได้ฟังคนเขาพูดภวังคจิตอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะได้นึกออกว่าโอ้ เรามีพร้อมหมดแล้วเราทำและสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยคือทำเพื่อออกจากภวังคจิตอันนี้จะได้ไม่หลงเดี๋ยวจะไปหลงว่าโอ้ยเราไม่รู้หรือเปล่าว่าเดือดร้อนขึ้นมาอีกไม่ใช่
อืม อ่า เออพระอาจารย์ฝึกตั้งนานแล้วทำไมหนูยังไม่มีภวังคจิตเลยบ้าหรือเปล่าเกิดมาแล้วก็มีภวังคจิตแล้วนู่นมันมีจนไปถึงตายนู่นแหละนะ
เออ เออ เออ
ภวังคจิตคือความคิดคือมโนคือภพต่างๆนี่แหละให้ห่วงคำนึงแล้วเอาแปลหมดเยอะๆไป ถ้าพระอาจารย์รู้จักภาษาเนปาลก็ใส่ภาษาเนปาลลงไป
อืม